สวัสดี ผมคือลุงข้างบ้านเองครับ ไม่ใช่ลุงตู่นะ แล้ววันนี้อยู่กับผมมิกกี้ และในวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอาร์เซนอลกันอีกเช่น วันนี้เราจะมาเล่นเกมอาร์เซนอลกันนั่นเอง ตอนนี้ผมเลเวล6แล้ว ซึ่งในครั้งนี้เราจะมาดูอาวุธที่มันแรงที่สุดนะ ไม่ใช่แบบว่าผมจะมาแข่งขันแล้วก็มาใช้อาวุธที่แรงหรือไม่แรงกันนะครับ โอเคครับ มาเข้าไปเล่นกันเลย โอเคแล้วก็เข้ามาในเกมที่เรียบร้อยครับนะ เอ้ยเพื่อนเราด้วย แล้วก็มาอยู่ในเกมอาร์เซนอล เกมอาร์เซนอล โอ้ยคือถ้าใครมือถือที่ไม่แรงครับ ก็ไม่ควรเล่นเกมนี้ ยังไม่พูดยังไม่จบเลย ถ้าใครมือถือไม่แรงก็อย่ามาเล่นเกมนี้อย่ามาเล่นแบบนี้นะครับถ้าใครมือถือไม่ค่อยจะแรงครับนะ เนี่ยมือถือผมไม่ค่อย iPad ผมไม่ค่อยแรงครับนะผมแค่แก้ไขนะ เดี๋ยว โอ้โหลอยฟ้าเลย ซีโร่ ว้าวปืนโบราณ มันคือปืนโบราณนะคุณผู้ชม
Time's up!
มันมีชื่อเหนือที่เป็นปืนโบราณอะ นี่เต้นเปิดเพลงก็เต้นก่อน อันนี้ก็เดินยิงก่อน มันเรียกอะไรที่มันชื่อปืนโบราณมันชื่อว่า Market อะ ผมเคยเล่นใน Survival Pass นะมันจะมีปืนชื่อว่า Market อะปืนเนี่ยผมรู้จักนะไอ้ปืนที่ผมใช้บ่อยอะมันเป็นปืนเนาะมันชื่อปืน Market ไง โอเคแล้วก็ยังไม่สนใจอะไรกันมากแล้ว เดี๋ยวก่อนจะไปซื้อผมขอมา เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าผม มีเงินอยู่เท่าไหร่200 505 505 บาท 505 บาทซื้ออะไรเนี่ยอยากได้เนี่ยล็อก โลกี้แฮมเมอร์โทรศัพท์รุ่นโลกี้อะ
Finish them quickly.
มาแล้วบุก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  ว้าวนี่ไงไอ้ภาพที่ผมเห็นอะมันจะมีภาพนะ เยอะเยอะเยอะ ผมเป็นหนุ่ม Slayer เนี่ยผมเป็นหนุ่ม Slayer ที่ตกใจ เฮ้ยใครวะ ไอ้นี่นี่ อี เอา
Don't let that happen again.
แล้วก็ใช้อาวุธเหมือนเดิมนี่นะ เยี่ยมบอย ไอ้ปืนนี้ก็แรงอยู่นะ ปืนเนี่ยมันก็แรงอยู่แรงใช้ได้เลย ผมว่าปืนเนี่ย ผมให้คะแนนปืนนี้ไป คือผมจะให้คะแนนเฉพาะปืนที่มันแรง เอ้ย อ่ะกระสุนหมด อ๋อมันคือแปลว่า อ่ะ อีก เป็นปืนเลเซอร์น่าจะเป็น เออ เย้ ตืดตืดตืดอย่างกับ War of the War War of เอ้ยมันชื่ออะไร War of the World อ่ะไอตอนที่เอเลี่ยนบุกอ่ะ มันคล้ายกันมาก แล้วมาทำสัญญากันหน่อย บุกกี้แมน วันนี้ผมทำคลิปสั้นๆเท่านั้นเกี่ยวกับเกมอาร์เซนอล เดี๋ยวจะต้องตก ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
Hey, you got him. Excellent. Хорошо, you got him.
ยึดฐานด้วย ยึดฐานนั้นเรียบร้อยแล้วนะ ดูโดนยึดฐานแล้ว เดี๋ยวกูขึ้นไปให้เด้อ กูจะขึ้นไปให้ดูกูจะขึ้นไปให้ดูกูจะขึ้น ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ยเกมแหลกถ้าเคยใครไม่แรงนี่กระตุกเลยนะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครไม่แรงนี่จะอาจจะเล่นอาร์เซนอลเนาะ จะไม่เซิร์ฟ
Хорошо, you got him.
ไม่ อย่าให้มันขึ้นไปได้ เดี๋ยวเฮ้ยแทนด้วย เฮ้ยเดี๋ยวต้องโต้ไปกันด้วย เอ้ย โอ้ยจะ ใครมีฮิวเลือดไหม อ๋อมันไม่ฮิว อ้า มันขึ้นมา ไป ออกไป อ้าวกระสุนหมดเฉย เราต้องเอามีดเข้าไปแทงก็เยอะ ไป เธอก็เหมือนกันเพื่อน มาไปอ๋อ ว้าวยา เกมมาโซน่ามีคนส่งแฟนอาร์ตมาเยอะมาก ยังไม่ได้ทำพูดจบเลย นั่นสัญญาณคลิปนี้จะยาวครับผมนะ เพราะว่าที่เกมอาร์เซนอลที่หนึ่งนี่โคตรยาวครับผมนะ นี่ โอ้ my god นี่ผมได้ปืนนี้ โอ้ my god โดนยิงเอ้ยเดี๋ยวตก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  yes สิ ไปดีกว่า
Happy birthday!
โอเค ลุงทีมจากทีมฟอสเทส เล่นอีกเล่นอีก โอเคแค่นี้ครับท่านผู้ชมนะ ก็บ๊ายบาย ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ และแค่นี้ครับ บ๊ายบาย